อันนี้จะเป็นการอัดกาวนะคะ เราตัดเป็นชิ้นๆ คืออันนี้ไม่สามารถอัดกาวเป็นผืนใหญ่ได้ เพราะว่าเขามีลาย พอมีลายเนี่ย บางทีเขาจะบิดนะคะ อันนี้คือส่วนที่เป็นแขน เวลาเราขี้ออกมานี่เราจะต้องรู้นะว่าส่วนไหนคือส่วนไหนเราต้องมาร์คเครื่องหมายไว้ด้วย อย่างนี้นะคะ ว่าอันนี้คือด้านในของผ้า เวลาอัดเราจะได้ไม่ผิดฝั่งนะคะ ถ้าผิดฝั่งเราเสียเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นคู่ๆแบบนี้ อันนี้คือชิ้นหน้า เนี่ย เราจะมีคลิปกลางเอาไว้ เพราะว่าถ้าเป็นชิ้นหลัง ชิ้นหลังก็จะใส่ซิป จะต้องแยกออกเป็น2อัน ใช่ไหมคะ เราก็จะมา รีดก่อนนะคะ เอากาวถอยไป เรารีดผ้าชิ้นนี้เนี่ย ผ้าชิ้นนี้แช่น้ำมาแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้รีด เราจะรีดซะก่อน รีดเขาให้เรียบนะคะ เพราะว่าผ้าบางอย่างเนี่ยหดน้ำแล้วก็จะหดเตาด้วย เราไม่รู้ว่าชิ้นนี้เนี่ยจะหดเตาไหม เราก็จะต้อง รีดด้วยเตาร้อนก่อนนะคะ คือการรีดนี่คือทำให้ผ้าเรียบเรียบก่อนที่จะวางกาว แล้วก็ข้อ2ก็คือทำให้ผ้าเขาหดอยู่ตัวก่อนที่เราจะวางกาวนะคะ เป็นการทำให้ผ้าเนี่ยเซ็ตตัว พอเรารีดผ้าเขาเรียบแล้วเนี่ย ตรงนี้ยังมีรอยนิดนึง ให้เขาเรียบเลยนะคะ อย่าให้เขามีรอยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่หาย เพราะว่าวางกาวไปแล้วเนี่ย รอยนิดนึงก็ไม่หายนะคะ อันนี้เป็นเตาไอ้น้ำ จะทำให้เรารีดสะดวกอะค่ะ เมื่อกี้เห็นไอ้น้ำพุ่งไหมคะ คือถ้าเตาหน้าเหล็กเนี่ย เราจะต้องแช่เตานาน จะทำให้ผ้าเนี่ยก็ขึ้นด้าน แล้วก็อย่าให้มีเศษผ้าเนี่ยค่ะ ติดเลย อย่าให้มีติดนะคะ มองให้ทั่วนะคะ ปัดออกให้หมดนะคะ นำกาวที่เราตัดแล้วนะคะ อันนี้คือเนื้อกาวนะคะ เขาจะมีเม็ดเม็ด นำเนื้อกาวเนี่ยประกบลงไป ไล่ให้เขาเรียบนะคะ ดังนั้นตอนที่เราตัดนะคะ เราตัดผ้าแล้วเราก็นำผ้าเนี่ยไปวางทับผ้ากาว จะได้พอดีนะคะ ทีนี้ฉีดน้ำค่ะ ฉีดเป็นฝอยๆ ไม่ต้องแฉะนะคะ แค่นี้พอ แล้วนำผ้าขาวนะคะ หรือผ้าซับในก็ได้ มาปูอีกทีหนึ่ง ถึงจะวางเตารีดลงไปนะคะ ที่วางผ้าขาวเนี่ย เพื่อไม่ให้เนื้อกาวเนี่ยละลายแล้วติดหน้าเตา หน้าเตาเราตรงนี้ จะได้ไม่เหนียวนะคะ แต่ใช้เป็นผ้าขาวหรือผ้าซับในพอนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาบาง ความร้อนจะได้ทะลุค่ะ ถ้าเราไปใช้ผ้าเนื้อหนาเนี่ย ความร้อนจะไม่ทะลุลงไปข้างล่างนะคะ แช่เตานานหน่อยอย่างนี้นะคะ อัดอย่างเงี้ยทีละชิ้นทีละชิ้นกรณีที่เป็นผ้าลาย หรือว่าผ้าที่มีริ้วนะคะ เพราะว่า ถ้าผ้าลายหรือผ้าริ้วเนี่ย เราอัดเต็มผืนเนี่ยผ้าจะ เบี้ยวแล้วเราจะจับลายยากนะคะ ทีนี้เราก็มาอัดตรงนี้เป็นส่วนเอวนะคะ ข้างล่างแน่นแล้วเนี่ยเราก็ค่อยขยับเตาขึ้นไป นะคะ ตรงนี้เขาก็จะเรียบพอเรียบแล้วลายเขาก็จะทะลุขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เรารีดด้านในแล้วเดี๋ยวเราไปรีดด้านนอกอีกรอบนึงนะคะ รีดด้านนอกนี่ไม่ต้องใช้ผ้ารองแล้วนะคะ ผ้าเขาก็จะเนียนเรียบ เห็นไหมคะ คือถ้าไม่อัดกาวเนี่ยเนื้อจะเละ ทรงก็จะไม่สวยนะคะ พออัดกาวแล้วก็จะได้อยู่ทรงมากขึ้นค่ะ ดังนั้นเนี่ยเวลาอัดกาวเราก็จะต้องคิดค่าผ้ากาวแล้วก็ค่าอัดกาวด้วยเพราะว่าเนี่ยเสียเวลาอันนี้1ชิ้นนะคะ เนี่ย1ชิ้นแล้วก็1ตัวเนี่ยมีกี่ชิ้น มันเสียเวลาไงเราก็จะต้องบวกไปด้วยทั้งผ้ากาวแล้วก็ค่าอัดกาว ถ้าไม่สะดวกอัดเองก็ส่งไปร้านซักแห้งอัดได้นะคะ อย่างนี้ค่ะก็เรียบร้อยพร้อม ที่จะไปวางกลิ้งได้แล้วค่ะ